มีการตั้งค่าหลายอย่างภายในเกมที่จะช่วยทำให้การเล่นของเราสะดวกสบายมากขึ้น เพื่อเพิ่ม Quality of Life ในเกม Monster Hunter Wilds วันนี้นะครับก็อยากจะมาแบ่งปัน Setting ที่ผมคิดว่าน่าจะช่วยเพิ่ม Quality of Life ให้กับทุกคนได้ บางอันก็อาจจะ work หรือบางอันก็อาจจะไม่ work สำหรับทุกคน วันนี้ก็อยากจะมาแชร์ให้ฟังกัน ในหน้าแรกของ Setting เลยที่จะเจอก็คือ Damage Number เป็นอันแรก Damage Number เนี่ยค่าเริ่มต้นจะเป็น Display Whole Value Only คือตัวเกมเนี่ยจะแสดง Damage โดยรวมโดยไม่แสดงจุดทศนิยม แต่ถ้าเกิดว่าเราลองปรับเป็นอีกแบบหนึ่งตัวเกมก็จะแสดงจุดทศนิยมให้เราได้ในตอนที่เราสร้างความเสียหายใส่ monster ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้ทุกคนคำนวณและเปรียบเทียบ damage ที่บิวมาได้ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ Minimap ครับ อย่างแรกเนี่ย Minimap Rotation ส่วนนี้ผู้เล่นจะสามารถปรับได้ครับว่าต้องการให้ Minimap ที่อยู่ในบริเวณมุมซ้ายล่างของจอเราเนี่ยจะเป็นแบบหมุนตามตัวละครของเรา หรือจะถูก fix ไว้ให้หันไปทางทิศเหนือตลอดเวลา Minimap Angle อันนี้เนี่ยจะปรับได้เช่นกันครับว่าต้องการให้ Minimap เนี่ยหันตามแบบไหน มีให้เลือกด้วยกัน 3 แบบ ในการตั้งค่าแบบแรกจะเป็นการปรับให้มุมมองอยู่เหนือศีรษะของเราตลอดเวลา ลักษณะจะเหมือนการดู map ในมุมมอง 2 มิติทั่วไป ต่อมาเป็นแบบ Fixed Angle ที่จะเป็นค่าเริ่มต้นของตัวเกม ตัวนี้จะให้มุมมองที่ดูมีมิติมากขึ้น เห็นความต่างของระดับความสูงของพื้นที่ได้ สุดท้ายจะเป็นแบบ Align Angle with Camera อันนี้โดยรวมจะเหมือนกับ Fixed Angle แต่จะเพิ่มให้ภายใน Minimap จะสามารถหันขึ้นลงได้ตามมุมมองสายตาของตัวละคร Detail Map Rotation ส่วนนี้จะเกี่ยวกับการเปิดแผนที่ขนาดใหญ่ที่ปกติแล้วจะถูกปรับเป็น Rotating เป็นค่าเริ่มต้น แต่ถ้าเกิดว่าเราลองเลือกเป็น Rotating บวก Reset North จะทำให้เมื่อเราเปิดแผนที่ขึ้นมาไม่ว่าจะหมุนไปในทิศทางไหนก็ตาม หากเราทำการกดปุ่ม Shift บนคีย์บอร์ด มุมกล้องก็จะถูกปรับตำแหน่งมายังผู้เล่น พร้อมกับหมุนมุมกล้องให้ชี้มาในทิศเหนือ หรือจะปรับให้เป็น Fix เพื่อล็อกการหมุนก็สามารถทำได้เช่นกัน ในตัวเลือกหน้า Health Gauge Display Stamina และ Sharpness เราจะสามารถปรับได้ครับว่าต้องการให้เป็นแบบ Dynamic หรือเป็นแบบ Fix หากเป็นแบบ Dynamic ตัวแถบบาร์เหล่านี้จะถูกย่อและจะโชว์แบบเต็มเมื่อตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆภายในเกม หากเป็นแบบ Fix ตัวแถบบาร์จะโชว์อยู่ตลอดเวลา ต่อมาครับ Setting ตัวนี้อาจจะไม่ได้สำคัญมากมายอะไรนัก มันก็คือ Head Armor Visibility ตัวนี้ให้เราเลือกปรับได้ครับว่าจะโชว์อุปกรณ์สวมใส่บริเวณหมวกหรือไม่ เริ่มต้นมันจะปรับเป็นเปิดไว้สามารถเลือกปิดได้ แล้วก็จะมีตัวเลือกที่น่าสนใจเป็น Hide During Cutscene คือหมวกของเราจะถูกซ่อนเมื่อเข้าสู่ฉาก Cutscene ทำให้เราจะได้เห็นหน้าตาตัวละครที่เราอุตส่าห์ตั้งใจแต่งมาอย่างดี แน่นอนว่าการเปิดปิดช่วยพวกนี้สามารถทำได้ในหน้า Equipment Appearance ภายในเกมได้เช่นกัน มาถึง Setting ของเพื่อนซีคู่ใจ Hunter กันบ้างกับเจ้า Secret Hide Other Secret ตัวเลือกนี้จะเปิดปิด Secret ของผู้เล่นคนอื่นได้เวลาเราจอยเข้า quest ที่มีผู้เล่นคนอื่นๆ เราจะมองเห็นแค่ Secret ของเราเท่านั้น ต่อมาเป็น Secret Auto Explore ตัวเลือกนี้นะครับจะสามารถกำหนดได้ว่าในระหว่างที่เราไม่ได้ใช้งานเจ้า Secret เนี่ยมันจะออกไปสำรวจอัตโนมัติและคอยเก็บทรัพยากรหรือไอเทมต่างๆในบริเวณใกล้เคียงมาให้ โดยผมเลือกที่จะปิดไว้ก็เพราะว่าจากประสบการณ์ที่เจอมาด้วยตัวเองในบางครั้งที่ผมต้องการเรียก Secret มาใช้งานเพื่อหนีออกจากการต่อสู้ หรือเรียกเพื่อขี่ไล่ตาม monster เนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะมาช้ากว่าแบบปิด ตรงส่วนนี้ทุกคนก็สามารถเลือกเปิดหรือปิดได้เลยนะครับ Support Hunter Setting ตัวเลือกนี้เวลาเราเรียก NPC มาช่วยสู้เราจะสามารถกำหนดได้ครับว่าจะให้ NPC เหล่านี้เนี่ยใช้ท่าอะไรได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นท่า Offset Attack Power Crash ขึ้นขี่มอน รวมไปจนถึงวางกับดัก เราก็จะสามารถเลือกเปิดหรือปิดได้ โดยผมจะแนะนำให้ปิดการขี่ monster ของ NPC ไว้นะครับ เพราะว่าการขี่ monster เนี่ยจะทำให้เราสร้าง damage ได้น้อยลงจนกว่าจะจบ stage ของการขี่มอน ในหมวดของหน้า Control อันแรกที่แนะนำจะเป็น Auto Cheat ครับ อันนี้เนี่ยเริ่มต้นมันจะเป็นเปิด มันจะทำให้เวลาที่เราถืออาวุธไปสักระยะหนึ่งจะทำการเก็บอาวุธเองอัตโนมัติ ทำให้ในบางครั้งเนี่ยอาจเกิดการเสียจังหวะเวลาที่ผู้เล่นดูท่ามอนเพื่อเตรียมตัวรับมือได้ แนะนำว่าปรับเป็นเก็บเองจะดีกว่า อันต่อไปครับเป็น Secret Manual Control ค่าเริ่มต้นของอันนี้จะเป็นแบบแรกทำให้ Secret เนี่ยจะวิ่งและเดินอัตโนมัติอยู่ตลอดเวลาเมื่อเราทำการขี่ หากต้องการให้หยุดจำเป็นต้องกด Z บนคีย์บอร์ด แต่ถ้าเกิดว่าเราลองปรับเป็นแบบที่2เนี่ยจะสามารถบังคับทิศทางของ Secret ได้ด้วยตนเอง ในหน้า Camera ที่สำคัญหลักๆของหน้า Camera ก็น่าจะเป็น Focus Camera ตัวเลือกนี้ค่าเริ่มต้นมันจะทำให้มุมกล้องของเราเนี่ยถูกบังคับให้มอง monster อยู่ตลอด เพราะงั้นแนะนำว่าให้ปิดไว้จะดีกว่า Camera Distance Zoom เป็นตัวเลือกที่จะปรับระยะการซูมใกล้ไกลของตัวละครเราได้ โดยส่วนใหญ่จะปรับไปที่ 10 กันอยู่แล้ว เพื่อมุมมองที่กว้างขึ้น เห็นการออกท่าของ monster ได้ดีขึ้น ต่อด้วย Camera Shake จะเป็นการปรับการสั่นไหวของหน้าจอ หากปรับลดเหลือ 1 จะไม่มีการสั่นไหวของหน้าจอได้ จะเห็นได้ชัดเลยก็คงเป็นตอนที่เล่นดาบใหญ่ จอจะสั่นเมื่อเราทำการฟาดดาบลงบนพื้น อาจทำให้ผู้เล่นบางคนเกิดอาการ motion sick ได้ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ Setting ที่ผมอยากจะมาแชร์มาแบ่งปันกัน บางอันก็อาจจะปรับแล้ว work หรือบางอันก็อาจจะไม่ work สำหรับทุกคน ก็ลองไปปรับใช้กันดูได้ สุดท้ายนี้หากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าคิดว่าข้อมูลเหล่านี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์แชร์และ Subscribe กันด้วยนะครับ